ได้ปลาไหลมาพี่น้องมา ปลาไหล มื้อนี้สิผัดเผ็ดปลาไหลสู่กินนะพี่น้องเด้อ ปลาไหลตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อตัวละ3ตัว8ขีด ก็ยกมาขายพี่น้องวัตมาตนาครับเด้อเสียสู่กินตอนเที่ยงนี้เด้อพี่น้องเด้อไปไปบัดนี้ไปเบิ่งกันขออนุญาตคั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ คั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ ผมฟันหั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อหั่นบ่ขาด เวลาผัดมันก็ยังเป็นตอนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์ในการเฮ็ดผมก็มีบักพริก พริก หยังล่ะ เครื่องแกงเครื่องเทศแหละพี่น้องนี่แหละ กระชายเด้อพี่น้องเด้อ หอมแดง พริกป่นพริกเกลือนี่แหละครับตามสไตล์บ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ ไปๆพี่น้องไปเฮ็ดกันสู่เบิ่งบัดนี้ปะ พ่อไป
เอาหอมก่อน
พ่อหรอวะ
ใส่ปลาไหล
เอาปลาไหลไทยนะครับพี่น้องบัดนี้ปึ๊บ โอ้ยธุรกิจจังจามพี่น้อง
นี่ค่ะ
ปึ๊บบ่ต้องฟักบัดนั้นดอก มาบัดนี้ ใส่เป็นโตเลยครับเด้อรวดมันสุกก่อนบัดนี้ เดี๋ยวมันก็แตก บ่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็แตกมันร้อนแล้วมันก็แตก บ่ต้องคนบัดนั้นดอกเฮ้ย อ้าวบัดนี้ครับ ไปพอมันแห้งสุกก่อน ต้องใส่อะไรมันเข้าไป หลังจากที่โดนเติมแล้วเบิ่งผลงานปึ๊บโอ้โหหอมห่วยพี่น้องบัดนี้ ใส่อะไรก่อนบัดนี้พี่น้อง ใส่กระชายก่อนไปเลยบัดนี้ ปึ๊บ ใส่หม้อนี่ไปเลยครับ บักแข้ง ใส่เบิดเลยบ่พี่น้อง ใส่เบิดเลย บักแข้งบักพริกนี่แหละใส่ไปเบิดเลยเอ้า รู้เรื่องปึ๊บ เฮ็ดแบบนี้แหละกับย่างกะเพราเลยพี่น้องกะเพรา ใส่ที่หลัง ปึ๊บ ต้องใส่ที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่อยากคนมันสิแตกไหมพี่น้องปลาไหลผมแม่ เอา ปิดไฟอีกรอบ ให้มันสุกก่อนผัดครับพี่น้อง ระหว่างที่รอคอยมานานแล้วปั๊บโอ้โห พี่น้องบัดนี้ จะปรุงเลยได้บัดนี้โอ้โหห่วยมันแห้งตัวนี้พี่น้อง เอาน้ำมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำใส่น้ำใส่น้ำใส่ โอ้เกือบแห้งตัวพี่น้องเด้อไปหน้าร้านก่อนไปหน้าร้านมาเมื่อกี้นี่ครับ เกือบบ่ได้เหี่ยมตัวนี้ เอาน้ำใส่อีกหน่อยนึงพี่น้อง แป๊บนึง ใส่น้ำอีกหน่อยก่อนพี่น้อง ปึ๊บพอได้สดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กิน โอเค ระหว่างที่รอคอยมานานแล้วครับปรุงเครื่องบัดนี้พี่น้อง มาพี่น้องสิปรุงเครื่องให้เบิ่งบัดนี้มีใส่หยังแหน่ บ่าวแดกขอใส่รสดีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่รสดีหน่อยนึงเอ้า เพื่อความ มีกลิ่น ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อใส่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องผม นี่ละ บ่หลายบ่หน่อย อันนี้แม่นหยังนี่ ใส่เข้าไปใส่แม่นหยังบุใส่เข้าไป ก็เตรียมมาให้ พอ ปึ๊บ เดี๋ยวได้พี่น้องใส่กันอีกเนาะ ซอสปรุงรสน้ำครับพี่น้องเพิ่นว่า แม่นบ่ล่ะ เอาเข้าไปไม่เค็มหรอกมั้ง โอ้ เดี๋ยวใบกะเพราพี่น้อง มาแข้ง แฟนก็เก็บใส่หน่อยแท้แข้งนะโอ้ ผมอยากใส่อีกนะพี่น้องเด้อ ใส่อีกนิดหน่อย พอได้ยำกรุบกรับกรุบกรับ พอ ผมว่ามันสุกแล้วเด้ ซีมก่อนบัดนี้พี่น้อง เป็นจังได ขออนุญาตซีมนะพี่น้องนะ ป้าโถอีพ่ออีแม่ แซ่บพี่น้อง พอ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 ปรุงรสพอแล้วใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราขั้นสุดท้ายได้พี่น้องเด้อจบข่าว ป้าคือแซ่บแท้ พี่น้องมาน้ำมาบัดนี้ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อสปป.ลาว สวิตเซอร์แลนด์มาเลเซียอินโดนีเซียสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มา มื้อนี้บ่าวแดกสิ พาพี่น้องมากิน ผัดเผ็ดปลาไหล บ่ได้กินจักเที่ยผัดเผ็ดปลาไหล ทุกเที่ยก็มีแต่ต้มกับนึ่งแล้วผัดปลาไหลมื้อนี้เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องกินข้าวเจ้าพี่น้องมี FC คนนึงว่ากินข้าวเจ้าให้เบิ่งแหน่ ผมกินอยู่เด้อครับแต่ว่าผมบ่ค่อยมักแต่ว่ามื้อนี้สิจัดให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มันกินน้ำไหนมันแก่น้ำนั้นแม่ผมบ่ถึงคาดว่ากับข้าวเจ้ามาคนดูข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องอย่าเว้าหลายอย่าห่าง <coughs> โอ้ตัวสิบล้อเลียนมาแหละพี่น้อง บ้านไกลทาง มื้อนี้ก็อยู่ ในบ้านเลยพี่น้องเด้อโรงเก็บรถเก็บลาเฮานี่ล่ะบ่ต้องไปกวงไปไกลดอกมื้อนี้ เพราะว่าแม่บ้านว่าให้อยู่นี่ล่ะมื้อนี้เดี๋ยวเด็ดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายอย่าห่างได้เพิ่นสิพูดจอบเว้าอยู่เว้าอยู่มาพี่น้องมา มื้อนี้เปลี่ยนสีได้พี่น้องเด้อเปลี่ยนรสชาติลองเบิ่งเนี่ยกินนี่มันต้องกับอันนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเก๊กฮวย โอ้ยแต่กินก่อนครับผมกินข้าวนะมันสิแค้น บ่ทันได้กินเบิดอ่ะมาพี่น้องมาบัดนี้ โอ้ยซีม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 ผมซีมแล้วล่ะครับแซ่บ มันฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยนับกันมา ปลาไหลสามตัว โอ้พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวฮ้อนๆพี่น้องอันนี้ก็ปรุงใหม่เก่ากับหุงใหม่ ขออนุญาตเป่ากันพี่น้อง ผมบ่มักกินฮ้อนเด้อพี่น้อง โอ้เสียเวลากับเป่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อแก้ม แก้มเด้อกับแก้มเด้อพี่น้องเด้อ มาสุดได้พี่น้องเด้อ เรื่องนี้มาจิ้มขยะด้วยเนี่ย เอาข้างไปดีก่อน หลังกล้องก็คือ คักจ้ะพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ พี่น้องเอ้ย ดูค่า แก้ว หลังจากไปไถนามาพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงผมแล้วมื้อนี้แต่ว่าบ่าย 3แล้ว แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อ ผัดเผ็ดแหม ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกเนี่ย เดี๋ยวตรวจมาแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้ไปมีกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง คือเก่านั่นล่ะ มาคุยต่อ แซ่บของน้ำพี่น้อง ประเภทจังซี่แม่บ้านผมบ่กินนะครับ เป็นเนื้อเป็นปูเป็นปลาบ่กิน แฟนผมบ่กินอิหยัง เขากะล่ำกินครับ ลุย แต่ว่าผมนี่กินเบิดทุกอย่าง อยู่ขวางหน้า ขออนุญาตประคันไม่เป็นไรเลย เติมน้ำยาก่อน พอกินก็แซ่บ กลับไว้กินกับเหล้าข้าวไว้กินกับเกลือพี่น้อง สุด ขอโทษขออภัยหลายๆได้เป็นของเลย บ้านไก่ทาง บ้านบ่าวแดง ที่ถนน รถแล่นไปได้มากอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ทางที่ไปเฮ็ดบางอื่นกับ บ่มีคนเฝ้าร้านเฝ้าซองซอยแฟน ว่าอาศัยว่าแล้วเสร็จปุ๊บภารกิจก็ขายของขายหยังนะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าพุ่นไปเฮ็ดไกลๆพุ่นมันแม่นอยู่ครับ บรรยากาศจังซี่มันก็ต้องเฮ็ดอยู่นำบ้านนำซอง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเอากินบรรยากาศดอกบรรยากาศมันกินอยู่ตรงนี้พี่น้องเนาะมาลุยต่อ FC ทุกท่านเนี่ยรอก่อนนะครับอันที่สั่งหยังผมไว้เฮ็ดเนี่ยผมเฮ็ดให้เบิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ อันนี้เฮ็ดได้ผมมีอยู่อันเฮ็ดบ่ได้ผมก็เฮ็ดบ่ได้เด้อครับอันนี้เฮ็ดบ่ได้ก็ได้
นอกจากนี้เรายังมีฝาโอ่งน้ำขนาดใหญ่มาบริการท่านด้วยสำหรับปิดปากโอ่งป้องกันฝุ่นละอองป้องกันใบไม้ไม่ให้ร่วงหล่นลงในโอ่งครับและสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการผ้าใบกันแดดกันฝนติดตั้งหน้าบ้านหน้าร้านเราก็มีบริการให้เลือกหลายแบบหลายสีสันราคายุติธรรมจริงๆครับ ขอเชิญเลยนะครับท่านที่อยู่ตามตรอกซอกซอยด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาถ้าดูแถวๆนี้แล้วต้องการติดตั้งรางน้ำฝนไว้
เอ้ยเป็นยังไงนี่เลย แซ่บเดี๋ยวพี่น้องผัดปลาไหลไหม เรียบที่ สุดยอดเลยพี่น้อง ว่าแต่บ่เผ็ด เริ่มทำงานบักพริกหน่วยบักพริกกัน ดูปลาไหลแข็งเลยพี่น้องเด้อ <coughs> ผู้ใดบดได้ก็บดไปเลยเพราะผมยอมครับผมบ่เอาน้ำดอก ปลาไหล ดูแข็ง บ่เอาน้ำดอกบดบ่ได้ดอก โอ้เขาเบิดพี่น้องเอ้ยแซ่บ เบิดพี่น้องเบิด โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง แซ่บ น้ำซ่าเริ่มทำงานแล้วเลิกเลิกเลยบัดนี้ เฮ้ย เอาครับ ด้วยนะเพื่อนเนาะ เพราะว่าหยัง มื้อนี้ผมเฮ็ดคลิปยาวครับ เพราะว่าเฮ็ดสู่เบิ่งนำว่าการเฮ็ดผัดเผ็ดเฮ็ดจั่งใด มันเลยยาวพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิคำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกมื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปมันสิโดนโพด มันสิเปิดสินายเนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดยอด ขออนุญาตไปหนึ่งก่อนพี่น้อง บ่เบิดดอก ไปกินมื้อแลงก็ได้พี่น้อง คลิปมันจะโดนเนาะพี่น้องเนาะ จำนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ บ่จ๋า บ่ม่วน บ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัย ฮักกันแพงกันคือเก่า อย่าถิ่มอย่าป๋า อย่าไล่ล้างเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ มื้ออื่นมื้อฮือสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ